สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กับการเล่าข่าวสไตล์เฟียเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าคุณรักลิซ่าและรักในเสียงแจ่นแป้นแลนของแอดคนนี้ คนดีก็กดไลค์กด subscribe เติม energy กันจ้าเลย ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดวิว ทุกแชร์ และทุกการสมัครสมาชิกช่องคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ แอดต้องกราบขอบพระคุณจากใจที่ช่วยสนับสนุนกันมาโดยตลอดเลยนะคะ กราบค่ะ วันนี้แอดมาพร้อมกับ BLACKPINK Deadline Concert in Taiwan ต้องบอกเลยว่ากรี๊ดมากแม่ กับแฟชั่นของน้องลิซ่า บนเวทีชุด solo stage ทั้ง Day วัน และ Day ทู ก็คือกินกันไม่ลงเลย สวยแซ่บสูสีกันมาก โดยคอนวันที่หนึ่งลิซ่ามาในชุดที่ค่อนข้างจะเรียบร้อย เพราะเสื้อยาวปิดขึ้นคอหอยกันเลยทีเดียว ชุดอะไรหนักใส่อีกนะ แรงมากแต่ก็เอาอีกค่ะลูก อ่ะ แค่เริ่มคอนวันแรกลิซ่าก็เป็น Talk of the World ไปแล้วค่ะ เพราะด้วยความเซ็กซี่ขยี้ใจที่ไม่สนว่าใครจะขิดก็ช่างมัน แต่จะบอกว่าที่เห็นชีแต่งตัวแรงๆได้ขนาดนี้ เพราะชี save ตัวเองไว้ตลอดนะคะ เพราะนอกจากที่น้องจะใส่ชุด glitter สีเงินเว้าเอว แล้วคาดโพกด้วยผ้าชีฟองสีเขียวนีออนแล้ว เห็นไหมคะว่าน้องใส่ถุงน่องที่ทั้งหนาและเนียนมาก เลือกสีถุงน่องได้กลืนไปกับสีผิวมากๆทำให้พวกเราแทบจะดูไม่ออกเลยว่าน้องใส่ถุงน่องอยู่ ซึ่งศิลปินทางฝั่งตะวันตกเขาใช้กันแบบนี้เยอะมากจนเป็นเรื่องปกติกันไปแล้วนะคะ เพราะมันสะดวกเวลา perform ทั้ง save กีและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันเลิศนะ เรื่องนี้มืออาชีพเขารู้กันค่ะ โดยคาดเดากันว่าลิซ่าน่าจะใส่ถุงน่องของแบรนด์ Capezio ที่แม่บิยองเซ่เทเลอร์สวิฟต์และซาบรีนาเคยใส่ขึ้นคอนนั่นเอง ถุงน่องสีเนื้อที่มีความหนามากๆทำให้ดูเนียนตาเหมือนไม่ได้ใส่อะไร แต่ไม่ว่าจะเต้นยังไงก็ไม่โป๊แน่นอน ชีน้องเลยเต้นตามสบายใส่ energy ได้เต็มที่ แต่ความเซ็กซี่นี้ก็ทำให้แอนตี้ทนไม่ไหว หาว่าท่าเต้นของลิซ่าในคอนเซ็กซี่มากเกินไปอะถ้าลิซ่าเต้นเซ็กซี่มากเกินไป แล้วคุณเคยเอะใจบ้างไหม ว่าเวลาศิลปินชายเขาถอดเสื้อฉีกเสื้อเต้นกลางเวทีน่ะ มันไม่เซ็กซี่มากเกินไปบ้างหรอ ฉันยังไม่เคยว่าเลย กลับชอบด้วยซ้ำชื่นชมกรี๊ดแตกกันเลยทีเดียวแหมแหมแหม พอเป็นลิซ่าทำอะไรก็โดนว่าอยู่อย่างนั้นมันไม่ยุติธรรมเลย แล้วลิซ่าน่ะไม่ได้เต้นแค่ท่าเซ็กซี่นะคะ อย่าลืมนะว่าชีน้องเป็นนักเต้นที่ทรงพลัง เต้นได้หลายแบบหลายแนว แล้วน้องก็ไม่ได้เต้นแค่ท่าเซ็กซี่ แต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งช่วงโซโล่ของน้อง มีแต่ท่าเต้นเท่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งการเต้นหลายๆแนวแบบนี้ น้องก็ทำถูกต้องแล้ว มันก็เพื่อสร้างความโดดเด่นและเป็นที่น่าสนใจ เห็นไหมว่าคนกรี๊ดกันทั่วทั้งหอตลอดการโชว์โซโล่ของลิซ่าเลย น้องโคตรจะ slay attitude hot performance ดุดันจริตก็ไม่เคยแผ่ว ลูกแม่เลิศที่สุด ส่วนในคอนวันที่สองน้องก็มาอย่างจึ้งทำเอาแฟนๆจีนอึ้งชมกันเปราะเลยว่า ชุดมันใช่เหมือนเปลวไฟลุกโชนเข้ากับการเต้นของลิซ่าอย่างลงตัว มองผ่านจอความสวยก็แทงตาทันที ร้อนแรงเซ็กซี่ และมีพลังอยู่ในตัวลิซ่า ตัวแม่อย่างแท้จริงจักรวาลมีไว้เพื่อคุณ ชุดนักรบซุปเปอร์ฮีโร่เหมาะกับรูปร่างของลิซ่าเวลาเต้นจริงๆ ฉันละมึนเมากับบรรยากาศนี้ โดนเสน่ห์การเต้นของลิซ่าครอบงำไปหมดแล้ว ซึ่งคุณเรนม็อกนักเขียนและนักวิจารณ์บนเวยป๋อที่เมื่อคืนนี้เขาได้ไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK หลังจบคอนเขาก็มาโพสต์ สี่ เหตุการณ์บนเวทีที่เขาประทับใจด้วยนะคะ แล้ว สาม ใน สี่ เหตุการณ์ที่เขาประทับใจนั้น มันคือน้องลิซ่าค่ะ โดยเขาโพสต์ย้ำอีกทีด้วยว่า มุมมองน่าประทับใจในคอนรอบนี้ก็ยังคงเป็นลิซ่า โอ้ย ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ที่ชื่นชอบและประทับใจในการแสดงของน้องลิซ่าของพวกเรา นอกจากคอนเสิร์ตนี้ก็มีชาวเน็ตไต้หวันตาดี ได้ออกมาโพสต์รูปว่าเจอคุณเฟร็ดที่ไต้หวันด้วยค่ะ โดยคนที่เจอโพสต์ว่าฉันเจอกับลูกชายคนที่สามของบ้านอาร์โนมาทำงานที่ แอล วี Shop ด้วยล่ะ นี่คุณพรีเล่นมาตรวจงานสาขาแบบข้ามทวีปเลยหรอคะ มาเยี่ยมชมธุรกิจ หรือหัวใจฉันลิขิตเอง อ่ะหยอกหยอกหยอกคุณพรีเขาก็คงมาตรวจงานแหละ ไม่ได้มาเพราะหัวใจมันเรียกร้องอะไรหรอกเนาะ อ่ะพอละพอละพอละ แต่เอ๊ะ เมื่อวานก็เพิ่งได้ข่าวว่า he was just in New York อยู่เลยนี่คะเผลอแป๊บเดียวโผล่มาไต้หวันซะงั้น มันยังไงกันสิคริคริ อ่ะพอพอจริงๆละ เพื่อนๆก็เม้นมาเมามอยกันเรื่องคอนเสิร์ตที่ไต้หวันกันดีกว่าค่ะว่า ชุดใน part การทำงานของน้องลิซ่า มันสวยแซ่บสมมง queen ขนาดไหน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เพื่อนๆเจอแต่เรื่องดีๆมีแต่รอยยิ้มเยอะๆนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ รักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.